คนทุกท่าน ทักทายเสาร์วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 การอยู่ร่วมกันมันก็ต้อง มีความสามัคคีกันนั่นแหละ มีความเห็น เดียวกัน มีความเข้าใจอันเดียวกันอยู่นำกันได้ ผัวเมียเขาก็มี ความเห็น อันเดียวกันนั่นแหละ อยู่นำกันได้ เน้นว่าศีลเสมอกัน ศรัทธาศีล จาคะปัญญา นี่แหละเสมอกันมีความสละจาคะ จักช่วยเหลือแบ่งปัน มีความเห็นอันเดียวกัน คนเนี่ยทำบุญผัวก็บ่เห็นนำก็มีได้ เมียทำบุญผัวก็บ่เห็นมันก็ความคิดเห็นต่างกัน มันก็ ลำบากใจนะ นี่แหละศรัทธาศีลก็บ่เสมอ บ่มีความ มีศีลคือกันนะ มีฆ่าสัตว์มีลักทรัพย์เนี่ย บางคนไปมีศีลบางคนบ่มีศีลอยู่นำกันบ่ได้เด้เห็นบ่ ศรัทธาความเชื่อคือกันเชื่อแนวนั้นเชื่อแนวนี้ หลงไป วอนๆก็มีความเห็นไปนำ ความเชื่อ ที่เจ้าของเชื่อ ไปหาพระคิดว่าต้องไปหาพระที่บ่หวยแล้วก็ถ้าผัวเมียมีความเห็นคือกันก็ไปนำกันได้นะเห็นบ่ อยู่นำกันได้ เห็นบ่ เชื่อคือกันอยู่นำกันได้ คือหลงนำกันหลงนำกันก็ไปนำกันได้นะมีความเห็นอันเดียวกันข้อเดียวกันเห็นบ่คนในโลกก็มีข้อ ความเห็นอันเดียวกันข้อเหล้าข้อเบียร์ข้อหวย ข้อพนันเห็นบ่ ข้อบุญก็มีเห็นบ่ ข้อบุญ ข้อธรรม ก็คุยกันไปคนละอย่างเห็นบ่ ข้อบุญก็คุยเรื่องแต่บุญ มาทำบุญ ข้อธรรมะก็คุยแต่เรื่องธรรมะเดี๋ยวธรรมะก็หลายระดับเยอะธรรมะแบบใดเยอะปฏิบัติแบบใด แบ่งไปเป็น สายไปก็มีเห็นบ่ มันอยู่ที่นะความเห็น ฉะนั้นเฮาอยู่นำกันก็ต้องมีความเห็นที่เข้าใจกัน ว่าจุดมุ่งหมายของวัด ที่เฮาอยู่นี่เพิ่นมุ่งหยังนะ ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เกี่ยวกับการบอกใบ้ให้หวยสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา แจกเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่มี มันแม่นเรื่องที่ว่า พระพุทธเจ้าสอนบ่ได้แม่นเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องหยังนะ นั่นแหละพระนี่ต้องมา สนอง พุทธประสงค์ของพุทธเจ้า ที่เพิ่นตรัสรู้มา คือสนองงานสนองงานก็คือ เรียนรู้คำสอนเพิ่นมาถ่ายทอดเห็นบ่ แต่พระเข้ามานี่สนองพุทธประสงค์พุทธเจ้าอยู่บ่ถูกต้องอยู่บ่ บวชเข้ามาเบาะหวย แจกเครื่องรางของขลังว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าเพิ่นก็แจก ให้กำลังใจมันแจกเพื่อว่าไปป้องกันคนส่วนมากก็คิดว่า ไปป้องกันนั่นแหละ หลวงปู่หลวงตาเพิ่นไม่ได้แจกเพื่อว่าไปป้องกัน ให้ไประลึกถึงเฮานะ <laughs> ระลึกถึงเอานี่เอาเรียนไปเนี่ยให้ระลึกถึงเฮาเด้อนี่นะ มาเป็นพระเฮาสอนแนวใด สอนให้ทำความดีเนี่ย เฮาไปเอาเหรียญเพิ่นไปแขวนคอกันโอ้ยป้องกันผีแน่เขียนพระไปป้องกันผี ไปอ้อรบจับศึกเป็นทหารเนี่ยนะ มันยังบ่ตายฮะ <laughs> ป้องกันได้ เป็นเรื่องกำลังใจให้เฮามีกำลังใจในการทำความดี เฮาไปเอาไปหลงไปใช้มีถือเห็นป่ะ นี่แหละความเห็นต่าง นั่นแหละ สิ่งต่างๆที่เฮามาเกี่ยวข้องเฮาก็ต้องพิจารณาเพิ่นแจกให้กำลังใจไม่แจกให้ไปหลงไปยึดไปขออ้อนวอนให้หลวงปู่สอย ให้เป็นให้มีสติมาให้ประมาท ขับรถไปคนส่วนมากเนาะมีเหรียญมีหลวงปู่ ไปในรถแน่ห้อยข้อไว้แน่ รถลงก็บ่ตายว่าหลวงปู่ซอย ที่แท้ยังเจ้าของยัง เจ้าของซอยเจ้าของกำเจ้าของยัง บ่ฮอดข้าวตาย <laughs> หลวงปู่ละซอยเพื่อใดเนาะหลวงปู่มันก็ต้องตายคือกัน ซอยคนอื่นบ่ให้ตายก็ซอยเจ้าของบ่ดีบ่ให้เจ้าของตาย คนเฮามันเข้าใจคลาดเคลื่อนนี่แหละความเห็นความเชื่อ มุมมองต่างเห็นบ่ มันต้องสร้างความเห็นให้มันถูกต้องเฮาก็สิเลือก ด้วยปัญญาเลือกด้วยปัญญาเลือกด้วยความเข้าใจว่า เข้ามาในวัดก็วัดใดสิ ก่อให้เฮาได้เกิดประโยชน์ในการศึกษาพุทธศาสนาที่ถูกต้อง นี่นะว่าพระคู่มือก็สอนไปทางใด มีเหมือนพุทธศาสตร์แต่เป็นไสยศาสตร์ เห็นบ่ พรมน้ำมนต์ก็เป็นเรื่องไสยศาสตร์นะ ถ้ามองบ่ เข้าในทางพุทธนะก็มองเป็นทางอื่น ความเชื่อของชาวบ้านความเชื่อของชาวโลกก็มองนั่นน่ะแหละเป็นสิริมงคล แต่ผู้มีสัมมาทิฏฐิคือว่าหั่นล่ะบ่เอาเหรียญบ่เอาน้ำมนต์ บ่เอาอีหยังมาประดับประดาร่างกายดอก มันมีแต่เรื่องของธรรมะในจิต เรียนรู้จิตเนี่ย พระธรรมนั่นแหละพระธรรมนั่นแหละคือพระเครื่องเห็นบ่ พระเครื่องนั่นแหละคือพระธรรมพระธรรมนั่นแหละคือสิ่งที่จะป้องกัน มีธรรมะในใจอะไรเป็นพระธรรมนั่นแหละ เราพระเหรียญพระอหย่างมามันสอยในใดสัก เฮาก็คล้ายๆว่าอ้อนวอนเห็นบ่อ้อนวอนมันแม่นอยู่บ่มันแม่นความสอนพุทธเจ้าอยู่บ่มันเหมือนพุทธศาสตร์มันเป็นไสยศาสตร์ มากราบมาไหว้พุทธรูปเนี่ยนี่อ้อนวอนเนี่ย เป็นเรื่องของตัวตนที่จะต้องได้ที่พุทธเจ้าสอนให้ละตัวตน สอนให้เรียนรู้ กฎแห่งกรรมที่เฮาสร้างมาเฮาได้รับผลนั้น ให้เฮาละให้คลาย นี่แหละมันความเห็นต่างมันบ่มีปัญญามันก็ยัง พึงอ้อนวอนอยู่มาหาอยู่วัดก็หาวัดแต่ว่า พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์ศักดิ์สิทธิ์นะ แล่นไปแหละอยู่ไกลส่ำใดก็ขึ้นไปอยู่เขาอยู่ดอย เพราะต้องการที่เจ้าของสิได้แหละ นี่มันคาดเคลื่อนเห็นอยู่บ่ความเห็นในบ่เข้าใจในพุทธศาสตร์คือคำสอนพระพุทธเจ้าที่สอนให้เฮาเนี่ยมาเรียนรู้อริยสัจสี่ เรียนรู้ทุกข์ศาสนามีไว้ ดับทุกข์ ไม่ได้มาเรียนรู้แล้วก็มาอวดภูมิอวด ว่าเจ้าของหูอวดปัญญาปรัชญาเหตุผลต่างๆอธิบายได้เก่ง เอาความรู้ในพุทธศาสตร์มาเรียนรู้เพื่อที่จะละกิเลสในใจ ละตัวตน นี่มันถือต้องมองนี้ มัวแต่รู้แต่จำมา ในตำรับตำรา ว่าแต่เจ้าของหูเจ้าของหู กิเลสว่าอยู่ในหูก็มีเห็นว่าตัวตนก็มีเห็น นี่มันหลงเห็นบ่หัวหลง จังว่าธรรมะไม่ได้แม้นว่าจำเป็นจะต้องเรียนรู้หลาย น้อยๆก็คือมันเกิดประโยชน์แล้วก็มันก็ดับทุกข์ได้คือพาหิยะนี่รู้แค่ว่าสักแต่ว่าแค่นั้นก็ดับทุกข์ได้ เอาอันข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ บางคนบางภิกษุภิกษุณีบางรูปเพิ่นก็ไม่ได้เรียนรู้หลายเรียนรู้กายก็พอเรียนรู้ใจเรียนรู้เวทนา มันเป็นสิ่งที่บ่เที่ยงเป็นสิ่งที่ ยึดมั่นถือมั่นบ่แม่นตัวบ่แม่นตน เห็นอารมณ์กรรมฐาน เจริญวิปัสสนา เข้าใจในสิ่งปรากฏต่างๆเป็นธรรมชาติเขาสิไปปรุงแต่งให้เป็นหยังมันก็เป็นที่จิตเฮาเท่านั้นแหละแต่เขาไม่ได้เป็นหยังดอกเขาเป็นไปตามเหตุปัจจัยเขา ขับรถไปรถลง บ่ตาย เพราะว่าผู้นั้นผู้นี้สอยเหตุปัจจัยที่ธรรมดา มันบ่ได้มีอหย่าง ปาฏิหาริย์อหย่างเลยได้ สิ่งที่ปาฏิหาริย์คือกรรมมาละเห็นบ่ กรรมฤทธิ์ฤทธิ์ของกรรมที่บ่ให้เจ้าของตายนั่นแหละ คนสิตายมันนอนอยู่เฮือนก็ตาย แม่นบ่ สิบ่ต้องไปไสดอก มันฮอดคราวตาย กรรม ผลของกรรมส่งผลมา ปฆาตกรรม กรรมมาตัดรอน ผลที่กรรมเจ้าของสร้างไว้มันแห้งแล้ว มาตัดแล้ว ตายเลย บ่สร้างบุญกุศลค่อย ให้บุญนี่มาป้องกันกรรมที่บ่ดีไว้ เฮ็ดแต่กรรมชั่วมา มันหนักขึ้นหนักขึ้น มันก็ส่งผลแหละ นั่นแหละ เฮาก็พิจารณาเบิ่งเหตุปัจจัยเจ้าของที่ได้รับเนี่ย มาหนุนบุญ สร้างบุญ สร้างกุศลไป ความยังอยู่ในโลกอยู่ก็ได้ ให้ทำความดี บ่มีไผซอยไผได้ ได้มีแต่พุทธเจ้ามาบอก ครูบาอาจารย์ก็มาบอกหนทางให้แค่นั้นแหละ เฮ็ดเอา เลิกเอา ย่างเอา เลิกเกิดมา มันเลิกมาบ่ได้แหละ แต่ว่าต่อไปมันเลิกได้ได้เนี่ย ที่ก่อนเฮาก็หลงมาด้วยการทำบุญแม่นบ่ ที่จริงมันก็เลิกได้มาตลอดนั่นแหละ ที่จริงเลิกได้คือคนที่มารู้นี่นะ รู้ว่าชีวิตนี่มันเลิกที่สิเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วได้เนี่ย อันนั้นแหละก็คือเลิกเกิดได้ เฮ็ดชั่วก็เลิกเกิดในทางทุกข์เนาะ เฮ็ดดีก็เลิกเกิดในทางดี ในทางสุคติ ทำบุญเลย ก็เลิกได้ คิดได้ ปรุงแต่งได้ ความหนทางมันเห็นได้ แต่ก็อาศัยผู้รู้มาบอกทาง ว่าอันนี้มันเป็นทางทุกข์ เฮ็ดบาป เฮ็ดบุญเป็นทางสุข เพิ่นก็มาบอก บัดนี้ ถ้าเฮาบ่มีศรัทธาคือความเห็น เฮาก็บ่เฮ็ดตามหั้นละ เฮาก็สิเฮ็ดแต่ตามใจเจ้าของ บาปก็อย่าได้ โอ้โห กูรู้สึกว่ามีความสุขกับการทำบาป <laughs> ในนี้ก็มี เห็นบ่ มันก็บ่เชื่อว่ามันผลในการทำในนี้มันให้เฮาได้รับความทุกข์อีหลี มันเป็นทิฏฐิ เห็นบ่ ทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด เพราะว่าผลที่เจ้าของเฮ็ดบาปมันยังบ่ให้ผลนะ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเพลิดเพลินไป บาป เพราะว่าบางคนก็คิดว่าทำดีได้ดี ก็มีเห็นได้ดี เฮ็ดดีมาตลอด คือไม่ได้เห็นดีอิหยังขึ้น คือมีแต่ทุกข์ ได้รับทุกข์อยู่ <laughs> บางคนเฮ็ดชั่วก็คือเขาคือได้ดีว่ะ เขาคือรวยขึ้นนะ บ่เฮ็ดแล้วดี เฮ็ดชั่ว เห็นบ่ นี่แหละเป็นมิจฉาทิฏฐิ บ่เชื่อในกรรม กฎแห่งกรรม เพราะว่ามันไม่ได้ศึกษากรรมมานะ ก็เลยเข้าใจว่าเฮ็ดดีต้องได้ดีเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเฮ็ดชั่วต้องได้ชั่วเดี๋ยวนี้ มันก็มีอยู่ เฮ็ดดีเดี๋ยวนี้ก็ได้ดีเดี๋ยวนี้ก็มี ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมให้ผลในชาตินี้ อุปชะเวทนียกรรมกรรมจากชาติที่แล้วอันเดียว มันก็ยังอธิบายกรรมอยู่พุทธเจ้า ชาติที่แล้วเฮ็ดหยังเนี่ย กรรมดีหรือกรรมโซสะมันก็ให้ผลได้ตลอดเนี่ย ส่งผลมาตลอดอยู่เนี่ย อุป อปราประเวทนียกรรมก็กรรมที่10ชาติ100ชาติ1,000ชาติเจ้าเกิดเวียนว่ายตายเกิดมาจากชาติแล้ว เห็นอยู่บ่เปลี่ยนพระเจ้าพิมพิสารนะ จากชาตินะญาติพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละ นี่ก็ญาติเฮาไม่ได้เอิดเนี่ย ญาติพี่น้องอะหลายแท้ มันเกิดมาจากชาติแล้วซะผัวก็เป็นล้านเมียก็เป็นล้านลูกก็เป็นล้านแล้ว มีลูกมีผัวเป็นล้านแล้ว มาจะได้ลูกได้ผัวอย่างนี้ มีเบื่อบ่ มันก็เห็นมันกันโอ้ไม่ได้ ความเวียนว่ายตายเกิดมันหลงกันอยู่ นั่นแหละชีวิตมันต้องศึกษาเห็นอยู่ มีศึกษามันก็หลงอยู่ในความเป็นตัวตนอยู่ตลอด อย่าได้แต่ความสุขปัจจุบันด้วยอาการกิเลสตัณหาตัวตนมันหลงไป นี่เข้าใจว่า เหตุปัจจัยต่างๆที่เราได้รับนี่มันอยู่ใน กฎของกรรมอยู่ บางคนก็คิดว่า เกิดมาใช้กรรมบ่ เอามันก็แม่นอยู่กรรมนำพามา ร่างกายขันธ์ห้าคือมรดกกรรมคือ วิบากกรรม นี่ผลของกรรมที่เราได้รับนั่นแหละเราจึงเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะ แต่ผลตรงนี้นี่เราสิพัฒนาอยู่บ่เราสิเรียนรู้กรรมอยู่บ่ว่า เฮ็ดแนวนี้แหละมันเลยเฮ็ดบุญนี่แหละจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์บัดนี้เราสิต่อพัฒนากรรมคือเรียนรู้ที่จะให้มัน ยิ่งขึ้นไปอยู่บ่ ให้มันอยู่เหนือกรรมไปคือเป็นธรรมเห็นบ่มันก็มีการ พัฒนาได้ต่อได้ถ้าเราเรียนรู้ถ้าเราบ่เรียนรู้มันก็มีแต่ความหลง เผลอไปทำโซอีแห้งตกต่ำลงไปเอ๊ะเห็นบ่ ยกภูมิจิตใจเจ้าของมาเป็นมนุษย์แล้วมันแห้งสิตกต่ำลงไป คนก็เห็นเยอะแยะเห็นบ่โซว่าสัตว์เดรัจฉานก็มีฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยนี่แห้ง <laughs> โซก็หมาเห็นบ่เอาภาษา เอาก็ได้หมามันยังมีฆ่าพ่อฆ่าแม่มันแต่ว่าคนมันคือฆ่าได้ นี่กรรมหนักพุทธเจ้าอนันตริยกรรม ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้เนี่ยโอ้ธรรมดาแล้วจิตใจคนจิตใจ มันบ่แม่นคนนั่นล่ะจิตใจนะมันส่งผลที่จะไปอยู่ในภูมิที่ต่ำสุด เป็นสัตว์ต่ำกว่าสัตว์อีกพุทธะ ต่ำกว่าหมาอีได้ต่ำกว่าเปรตอีนรกอเวจีฮะอยู่กับเทวทัตบ่เห็นบ่ นั่นภูมิจิตได้ความคิดได้เฮาสะสมว่าคิดว่าเฮ็ดบ่ได้บาป นั่นแหละสะสมความคิดมีดีไว้มันก็ว่า ดีแหละ ทั้งที่มันเป็นบาปนำเจ้าของไปสู่ทุกข์ นั้นจังว่าเพิ่นจังเห็นว่าแม้บาปเพียงเล็กน้อยมันก็โอ้เฮ็ดให้เฮาทุกข์เนี่ยเพิ่นจังบ่เฮ็ดเห็นบ่พระอริยเจ้าเพิ่นมี ปัญญาแยกแยะละเอียดปานนั้น เพราะว่ามันสิสะสมไปเรื่อยๆหั่นนะบาปเพียงเล็กน้อยมันก็สะสมเป็นนิสัยเป็นกิเลสตัณหา ขึ้นมาความเคยชินก็ยึดถือว่ากูไปเรื่อยๆ บ่ผิดบ่ถูก ผิดศีลผิดธรรมไปในนี้ละเห็นบ่ ก็ย้อนว่าแม้เพียงเล็กน้อยหั่นล่ะ บุญคือกันบุญก็แม้เพียงเล็กน้อยก็เฮ็ดไปโลดหั่นนะ10 บาท20 บาททำบุญก็มันก็ใหญ่หลายขึ้นหลายขึ้นเห็นบ่สะสมคุณงามความดีไปก็หลายคือกัน บาปเล็กน้อยก็อย่าไปเฮ็ด บุญเล็กน้อยก็ให้ฟ้าวเฮ็ดอย่าไปอิจฉาเขาให้ได้เงินหลายๆ โอ้ยกองบุญน้อยๆบ่เฮ็ดดอกเอ๊ะต้องเฮ็ดกองใหญ่ๆเขาจึงได้บุญหลายมันมีแม้น มีชีวิตอยู่นี่มีโอกาสได้เฮ็ดบุญก็เฮ็ดไปหั่นแหละ บ่ควรประมาทในการทำความดีพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า มีโอกาสก็ทำความดีแห่งเฮาได้มาอยู่วัดนี่โอ้ยโอกาสแห่ง ดีมี ตลอดเห็นบ่ ดูแลวัดสร้างวัดสร้างจิตสร้างใจเจ้าของไป ฝึกฝนปฏิบัติเจ้าของให้เป็นที่เคารพเลื่อมใสของญาติโยม บางคนเขาไม่ได้เม้นว่ามาเพราะว่า ครูบาอาจารย์ก็ มีได้เขามาเพราะผู้อื่นก็มีได้โอ้เมสซี่ดีขนาดไป วัดนั้นดีกว่า <laughs> บางคนเขาก็บ่มาก็ย้อนเมสซี่ก็มี หรือบ่มาก็ย้อนเฮาก็มีของครูบาอาจารย์บ่มักอาจารย์นะ หรือว่ามักอาจารย์นะ มันก็มีส่วนอยู่เดียวน้ำเดียวหมด คนมาทำบุญบางเทื่อเขาบ่มาทำบุญก็ย้อนครูบาย้อนอุบาสกย้อนอุบาสิกาแม่ชีแม่พราหมณ์ ไม่ได้เรื่อง ไปเลยจักเป็นหยัง บ่ได้สำรวมบ่ไปดอกวัดนั้นนะก็มีส่วนได้ นี่มองแต่ว่าเป็นย้อนครูบาอาจารย์ได้บ่มีคนมาทำบุญนะ มันมีนิทานเห็นอยู่บ่นิทานคนจนนี่ ยาจกเกิดมาอยู่ในท้องแม่น่ะเห็นอยู่บ่ เป็นขอทานไปขอทานก็ไม่ได้เห็นบ่กัน <laughs> แม่ไปขอทานก็ไม่ได้แต่เก้าพัดยังบ่มีรู้พัดไปขอทานได้เห็นบ่ พอได้รู้พัด คือขอทานไม่ได้เนี่ยเป็นกรรมของรู้นี่มันแห้งเห็นบ่ บ่เคยทำทาน ไปอยู่น้ำไผ่ก็ มีได้ไปอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งคลอดลูกออกมาเนาะไปอยู่ในหมู่บ้านเข้าบ้านก็ แต่ก็ทำมาหากินดี ได้ผู้นี้ เกิดมาก็คือบ่ได้อย่างเลยวะคือ บ้านเฮามันคือเดือดร้อนวะผสมกันโอ้ยเป็นย้อนอัน ลูกชายเจ้านี่แหละเนี่ยก็เลยขับไล่นี่เห็นบ่ โอ้มีอีหลีได้ในสาดก เขาเล่าให้ขับหนีแล้วชาวบ้านก็เอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินดีขึ้น สบายขึ้นย้อน คนผู้นี้ล่ะกรรมมันแห้งอะนะนี่ เนี่ยดังนั้นแหละเฮาทุกคนมีส่วนดังนั้นให้รู้จักปฏิพฤติปฏิบัติธรรม ให้ละกิเลสตัณหามันก็สิบุญก็ รวมกันมันก็สามัคคีกันขึ้นมาคนก็ศรัทธาไม่แม่น อยู่วัดแล้วก็นินทาผู้นั้นเว้าพื้นผู้นี้กันไม่ได้รู้จักรักษาจิตใจเจ้าของสูญเสียเดียวหายเสียเดียวก็มีผู้ใดสิมาทำบุญซะ หาแต่เรื่องเดียวด่าเดียวพระด่าเดียว <laughs> ไอ้ชี้ด่าเดียวนี่บ่โยมก็สิมาทำบุญอยู่บ่ มันก็ต้องรู้จักเห็นบ่ คือแต่ว่าเป็นย้อนครูบาอาจารย์นั่นล่ะหวังแต่พึงเอาก็แม่นอยู่ดอกพึงเพิ่นก็เป็นหลักให้เฮาแต่เฮาบ่พัฒนาบ่เรียนรู้ปฏิพฤติเฮาก็มีส่วน ที่สิให้ญาติโยมบ่ศรัทธาได้ บางคนเขามาโอ้ยบ่ไปดอกวัดนั้นเมสซี่บ่มักเมสซี่นั้นมีอยู่บ่เฮาก็มีได้ แต่เฮาไปอยู่วัดเฮาก็ยังโอ้ยบ่มักครูบานี่บ่อยู่นำดอกเนี่ยแต่อาจารย์น่ะดีแม่นบ่ครูบาอาจารย์ดี ยอมรับทุกวัดนะแต่ ครูบาหรือว่า เมสซี่นั้นอุบาสกนี้บ่ดีเฮาก็บ่อยากไปอยู่แม่นบ่ล่ะ เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ให้เกิดประโยชน์ ให้เขาเข้ามาแล้วเขาได้บุญ รู้สึกดีไม่ได้มาตำหนิ ต้องรู้จักนโยบายวัดว่าส่งเสริมการละกิเลสส่งเสริมประพฤติในทางที่ชอบ เนี่ยมันก็ได้บุญได้กุศลแหละ นี่มันมีความคิดนี้ถือตรงในนี้ เนี่ยจ้องเบิ่งแต่ว่า คนบ่มาทำบุญเป็นย้อนครูบาอาจารย์นี่แหละแต่ก็ไม่ได้เบิ่งเจ้าของเลยว่าแม่นย้อนเฮาอยู่บ่เฮาประพฤติดีอยู่บ่ <laughs> เห็นบ่ เฮาก็เป็นคือกันหมดนั่นล่ะคน เว้นจังหวะให้มาเบิ่งเจ้าของ การปฏิบัติธรรม แก้ไขเจ้าของมันดีทุกคนมันก็มี ธรรมะบุญกุศลก็ ร่วมกันก็ มันก็เป็นมีเกิดความสงบในวัด เรื่องมันก็บ่มีแม่นบ่ล่ะทำทุกคนมันมีธรรมะ คือสมัยครั้งพุทธกาลพุทธเจ้าอยู่กันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอยู่พระมันเป็นมีเรื่องอย่าง อยู่ไผอยู่มันฉันแล้วแล้วก็ ภาวนา มีการมีงานนี่อย่างก็เพิ่นก็มาซอยเดี๋ยวให้เฮ็ดสามัคคีกัน สวดมนต์ทำวัดเฮามีกิจกรรมก็เฮ็ดไปแล้วได้ประโยชน์ทั้งหมด ญาติอื่นเพิ่นบ่เฮ็ดก็เรื่องของเพิ่นแหละเนาะเฮาก็ เฮ็ดไปแหละ การสวดมนต์ก็ดีทั้งหมดกิจกรรมต่างๆมันก็ต้องอาศัย การทำกิจกรรมปรุงแต่งไปแน่หั่นแหละ อยู่ในโลกเขาเฮาก็ต้องเข้าใจโลกเข้าใจสังคม ส่วนด้านจิตใจมันก็อีกอย่างนึงคือว่าหั่นล่ะ เฮาเข้าใจธรรมะแล้วมันละสุดโต่ง บ่ต้องสวดมนต์ก็ภาวนาได้มันก็ได้หั่นแหละแต่ในอยู่ในโลกเราก็ต้องสงเคราะห์กันเห็นปะบางคนได้สวดมนต์ ก็จิตใจมันก็สงบ เฮาเข้าใจเฮาก็เฮ็ดไปหั่นแหละเห็นบ่ บริหารธาตุขันธ์ไปแล้วก็ เบิ่งใจเจ้าของไปมันก็บ่เป็นทุกข์กับการกระทำต่างๆการสวดมนต์ก็คือว่าหั่นล่ะเป็นการบริหารปอดไป เปล่งเสียงออกมาก็ให้ปอดทำงานดีร่างกายก็แข็งแรง มีแห้งเอาไว้สวดมนต์นี่แหละ เก็บปากไว้สวดมนต์ดีกว่าบ่นให้คนรำคาญ เห็นบ่ เก็บปากไว้กินข้าว <laughs> ดีกว่าเอาไว้ด่าคน เก็บปากไว้สวดมนต์ดีกว่าบ่นให้คนรำคาญ ไว้กินข้าวปะนี่ไปด่าไปบ่นไปนินทาคนนั้นคนนี้มาสวดมนต์เนี่ยเพื่อเสียงดีก็สวดแหละ เสียงสรรเสริญคำสอนพระพุทธเจ้ามันดีแท้ มันเป็นด่าเสียงดังแท้ ผู้ข้ามไปฮอด10เฮือน20เฮือนเขาได้ยิน เวลาด่าเห็นบ่ เป็นมีไมโครโฟนประกาศคือสิไปเว้าด่าใส่ไมโครโฟนเนาะ คนได้ยินทางบ้าน <laughs> อันนี้ความบ่ดีไปเจอคนโลกรู้แท้ ความดีอันนี้ประกาศไปโดธรรมะพระพุทธเจ้านี่เว้าโดเนี่ย เนี่ยจังเว้าว่า พูดมากไม่ดีแต่พูดดีควรพูดให้มาก พูดดีคือพูดให้คนนี่ละกิเลสพูดให้คนทำบุญ นี่ควรพูดแม่นบ่ พูดมากนั้นพูดหยัง พูดแต่แนวไม่ดีเฮ้ย พูดมากนะ ก็ต้องรู้คือว่าละมากกัน <laughs> มากถ้ามันดีมันก็ ต้องรู้เวลาคือว่าละ บางคนเว้าหลายก็ไม่ดี คนต้องเว้าหลาย คือพระพุทธเจ้าสอนนั่นละเห็นบ่สอนบางคนก็บ่ต้องเว้าหลายบางคนก็ต้องอธิบาย เพราะเข้าใจยาก ในยุคสมัยนี้เนี่ยเข้าใจกันยากนี่ก็ต้องเว้าหลายเห็นบ่ครูบาอาจารย์ก็ต้องเว้า ย้ำเว้าหลายก็ไม่ได้เว้าเราเรื่องเว้าเรื่องอื่น เว้าเรื่องเก่าอะ เว้าให้ละกิเลสละอุปาทานขันธ์นี่แหละเว้าให้เห็นโทษกิเลสตัณหานี่แหละ ให้เฮาเบิ่งเจ้าของเนี่ยนี่แหละ แก้ไขเจ้าของ ผู้อื่นเขาก็มีมุมมองต่าง นี่ไปหลงคำสรรเสริญ คนสิดีสิโสมันอยู่ที่คำสรรเสริญบ่ เราต้องพิจารณาเบิ่งได้ เขามาส้มเฮานี่เฮาดีอีหลีอยู่บ่ เฮาหูตัวอยู่บ่ว่าเฮาดีอยู่บ่ งั้นเขามาย้องว่าเจ้าคือดีแท้ มันดีอีหลีอยู่บ่ล่ะ ก็ต้องเบิ่งเจ้าของ <laughs> สำรวจเจ้าของ มันดีโซมันหยังอยู่ในปะเขา เขาอาจสิจะได้ประโยชน์อีหยังกับเฮา ออซ้อเฮา คือรู้มาเฮ็ดดีกับแม่นี่แหละ เห็นบ่ อีเวะของเงินแน่ จักหน่อยหนึ่งผัดแม่นบ่ <laughs> เฮ็ดดีนำ นั่น อย่าไปหลงคำสรรเสริญ คนสิดีสิโซ เฮาสิดีสิโซ เฮาฮู้ตัวเฮา แม่นบ่ล่ะ แล้วก็บ่ได้หลงคำเสริญ บ่หลงคำด่าดอก เขาสิว่าเฮาโซ เขามาด่าเฮา บักโซเอ้ย บักบาปเอ้ย แต่ใจเฮานี่มันดีหรือโซเนี่ย ตัวเจ้าของนี่แหละ เห็นบ่ เป็นผู้กำหนดชีวิตเจ้าของ อย่าไปเอาปะผู้นั้นผู้นี้มากำหนด อย่าเป็นสุขเป็นทุกข์กับปะคน ให้มีสติเบิ่งใจเจ้าของเนี่ย นั่นคือหลักธรรมที่สำคัญ เฮาต้องมีสติ เพราะว่าคนมันหวั่นไหวกับปะคนอยู่แล้ว แม่นบ่ คนมาเว้าแนวนั้นเลย โอ้ย ไหลไปโลด ยังทางโลก คนมาเว้า อ๋อ หลวงพ่อบ่ดีเด้ อาจารย์ไม่ดีเด้ เห็นไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ หวั่นไหวได้เฮา แม่นบ่ <laughs> มันได้มีหลักธรรมที่ได้ศึกษาใจเจ้าของ ครูบาอาจารย์สอนมา มันถืกของเพิ่น เพิ่นสิเป็นนั่นเลย มันก็เรื่องของเพิ่นอีกแหละ เพิ่นสอนให้เฮาเบิ่งเจ้าของ คนนั้นคนนี้เขามีความเข้าใจ มันก็สิยุแยง ให้เฮามีการปรุงแต่งไป เนี่ย มันละหลง มันละหลง มันละเสพ เนี่ย ธรรมะมันบ่ได้อยู่ไกลเด้ มี
ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย